Outfit is more like Thailand. Uh, uh,
Uh, we are Cambodia.
Thai.
Yeah.
Yeah.
It is our
Outfit is more like Thailand. Uh, uh,
Uh, we are Cambodia.
Thai.
Yeah.
Yeah.
It is our uh,
Outfit is more like Thailand. Uh, uh,
uh, we are Cambodia.
Thai.
Yeah.
Yeah.
It is our
นี่ขนาดถือธงชาติเขมรด้วยนะเนี่ย ต่างชาติยังไม่สนเลย ต่างชาติบอกว่านี่มันเหมือนชุดไทยมากกว่า เขมรนี่ก็น่าจืดเลยนะ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยกครับพี่น้อง เวลาหกโมงเช้าทางเมืองไทย ทักทายพี่น้องสุขคนด้วยครับ ทักทายกันเข้ามาครับพี่น้องครับ ล่าสุดนี้ผมดูคลิปนี้นะ หลายคอมเมนต์ต่างชาติเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเหมือนชุดไทยมากกว่า มันไม่ใช่ชุดเขมร แต่ว่าเวลาเขมรที่ไปโปรโมทในต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะในเกาหลีในญี่ปุ่น หรือในต่างประเทศเนี่ย ถ้าโดนต่างชาติทักแบบนี้ปุ๊บว่าอันนี้คุณใส่คุณใส่นี่มันเหมือนชุดไทยเนี่ยมากกว่านะ ไม่เหมือนชุดเขมร เขมรจะออกแนวทางแบบว่าเออมันเป็นว่าเป็นมันเป็นวัฒนธรรมร่วม เขมรจะอ้างแบบนี้แหละคำว่าวัฒนธรรมร่วมเนี่ย ไทยไปร่วมกันกับเขมรตั้งแต่ตอนไหนนะครับอ่าถ้าย้อนไปในอดีตนะ พูดตรงๆนะครับว่าวัฒนธรรมเขมร ที่ใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ ผมกล้าพูดเลยนะครับว่าเอาเขมรตกเป็นเมืองขึ้นไทยประมาณ สี่ร้อย กว่าปี วัฒนธรรมที่เขมรมีทุกวันนี้เปรียบเสมือนเป็นวัฒนธรรมไทยด้วยซ้ำคิดดูนะครับใน สี่ร้อย ปีที่สยามปกครองเขมรหรือว่าเขมรเป็นทาสสยามเนี่ย คุณคิดว่าวัฒนธรรมไทย จะไม่ได้ถูกใช้ในเขมรเหรอครับ อ่าถ้าย้อนไปในอดีตอ่า การที่ชาวเขมรทุกวันนี้ก็พยายามที่จะรื้อฟื้นนะครับรื้อฟื้นเอาวัฒนธรรมเก่าแก่ของตัวเอง แล้วก็เอามาแอบอ้างเอามาเคลมนะครับว่าเป็นวัฒนธรรมตัวเองเนี่ย คือถ้าต่างชาติเขาดูเนี่ย บางคนเขาไม่รู้นะ บางคนเนี่ยเขาไม่ได้เอียงหรอกต่างชาติเหมือนนักท่องเที่ยวทั่วๆไปที่มาดูกัมพูชาหรือว่าเขมรโชว์ จัดอีเวนต์นะครับในต่างประเทศ ต่อให้ติดธงชาติเขมรเต็มหน้างานก็แล้วแต่ แต่ว่าต่างชาติเขาเคยดูวัฒนธรรมไทย แล้วก็มาเที่ยวเมืองไทย แล้วก็ชุมชนคนไทยในต่างประเทศเนี่ยเขาก็จัดงานบ่อย นะครับ อ่าทำให้ต่างชาตินี่เขาคุ้นกับวัฒนธรรมแบบนี้มันเป็นของไทยไงนะฮะ เขมรทุกวันนี้ที่มีการถือธงชาติไปทุกที่ทุกแห่งทุกหนบนโลกใบนี้เนี่ย คือเพื่อที่จะโปรโมตตัวเอง นะครับยกตัวเองขึ้นมาว่าตัวเองเนี่ยมีตัวตน ตัวเองเนี่ย ภาคภูมิใจในความเป็นเขมรมีวัฒนธรรมที่เก่าแก่ แต่พอเถียงไปเถียงมาถ้าไม่มีหลักฐานก็อ้างนะครับ อ้างกำแพงหินนะครับอ่าไปดูในกำแพงวัดอ่าเขมรมีทุกอย่าง นับแต่วัฒนธรรมลาวเขมรก็มีนะ อ่า สงกรานต์เขมรก็มี ทั้งทั้งที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยสงกรานต์มันก็ไม่ใช่ภาษาเขมร สงกรานต์นี่มันก็เป็นภาษาไทย อ่า มหาสงกรานต์ Festival สังเกตนะเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยถ้าเขมรจัดงานแบบสงกรานต์เมื่อก่อนนี่ไม่กล้าใส่คำว่าสงกรานต์นะ ทุกวันนี้เขมรในต่างประเทศจัดเทศกาลสงกรานต์นี่กล้าใส่แบบภาษาไทยคำว่าสงกรานต์ Festival เลยนะ ภาษาตัวเองมีไม่พูด เพราะว่าคนไม่รู้จักนะครับ ก็พยายามที่จะแอบอ้างแล้วเคลม ถ้าพูดถึงเรื่องวัฒนธรรมนี่นะครับทุกคน สปปลาวมีวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกันมากที่สุด เอาง่ายๆคือเกือบจะทุกอย่าง โดยเฉพาะพี่น้องในเขตภาคอีสาน แต่การนุ่งถือหรือว่าการแต่งตัวชุดประจำชาติลาวกับชุดประจำชาติไทยคนละเรื่องกันเลย เห็นได้ชัดเจนมีความเป็นเอกลักษณ์ ไม่มีการทับซ้อนกัน ไม่มีการที่จะมาดราม่ากันเรื่องชุดประจำชาติ มันมีแต่ประเทศเดียวคือเขมร วันดีคืนดีเนี่ยเขมรแต่งตัวนะ โปรโมทในต่างประเทศสังเกตบางทีก็ใส่ผ้าสิ้นลาวนะครับ มีอยู่อย่างเดียวที่เป็นของตัวเองคือถือธงชาติ แล้วก็ใส่ผ้าถุงลาวผ้าสิ้นลาวแล้วก็ไปโชว์ในเกาหลีในญี่ปุ่น อ่า แต่ว่าคนลาวเป็นคนที่ไม่ค่อยตื่นตัวเท่านั้นเอง ไม่ค่อยออกมาต่อต้าน ไม่ค่อยออกมาวิพากษ์วิจารณ์เหมือนไทย แต่นี่คือคนไทยเนี่ยคือเขาไม่ได้ เพราะทุกอย่างมันมีที่มาที่ไป คุณจะมาแอบอ้างทุกอย่างเป็นของคุณทุกวันนี้มันมีองค์กรยูเนสโกไง องค์การยูเนสโก ถ้าใครคิดว่าตัวเองเป็น original อ่า เป็นเจ้าของเป็นต้นฉบับนะครับ สามารถยื่นขึ้นทะเบียนกับองค์การยูเนสโกได้ ถ้าคนอื่นเอาไปใช้แสดงว่าต้องอ่าผิด เพราะว่าไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่ต้นฉบับเขมรก็พยายามที่จะสร้างให้คนรู้จักตัวเองมากขึ้น เพื่อที่จะเอาไปขึ้นทะเบียนนะครับ นี่คือนิสัยของคนเขมรส่วนมากก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ เรื่องโขนนะครับ อ่า โขนเขมรก็มี เห็นไหมครับ ประกวด Miss Universe อ่า ในการแต่งตัวล่าสุดนะครับ ชุดประจำชาติของไทยที่ใส่อยู่ตอนเนี้ย อ่า เขมรก็ออกมาวิจารณ์นะครับ อ่า ในสื่อของกัมพูชาว่าไทยเนี่ย ที่ว่าชุดยักษ์อ่ะ ยักษ์ที่อยู่หน้าวัดโพอ่ะ ที่ว่าวีนาใส่ใช่ไหมเขมรก็ว่าชุดนี้มันเป็นชุดไปก๊อปปี้มาจากมาจากไอ้ตรงไอ้ปีกมันอะนะครับ แล้วก็ตรงไอ้สะโพกอะเขมรก็เอาไปวิจารณ์ว่าก๊อปปี้มาจากจีน งิ้วจีนนะครับ แล้วก็ไอ้พวกลายเอกลักษณ์ต่างๆนะครับ อ่า เอามาจากเขมร เพราะว่าในปราสาทนครวัดมี อ่า แล้วเขมรนี่คือ ทุกอย่างคือมันเหมือนเกี่ยวโยงกับตัวเองหมดเลย ในในในความคิดเขมรนะอ่าชุดชุดเอ่อชุดประจำชาติเขมรเราเกิดมาเราก็ไม่ค่อยเห็นหรอกครับที่จะมาใส่เหมือนไทยทุกวันนี้ เมื่อก่อนเราก็เห็นชุดเขมรคล้ายๆกับชุดที่มันเป็นความเป็นเขมรอยู่แล้วนะครับ อ่ามีข้ออะไรมีห่วงตรงขาตรงแขนตรงอะไรเงี้ยนะครับ เมื่อก่อนเราเห็นชุดเขมรใส่ในลักษณะนี้ แต่ว่าทุกวันนี้เขมรเขาเปลี่ยนไปเห็นคนไทยชุดไทยใส่แบบว่ามันดูสวยดูแพงนะครับดูเรียบดูโก้ อ่าเขมรก็เปลี่ยนจากชุดที่ตัวเองเคยใส่มาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับเห็นไหมครับเจ้าหญิงอ่าเจ้าหญิงของกัมพูชาเห็นไหมครับใส่ชุดไทยนะครับไปโชว์ที่ประเทศจีนไปโชว์ที่เกาหลีนะครับคือรู้สึกว่ากลายเป็นแบบชินไปเลยอ่ะ อ่าอ้างว่าเป็นชุดเขมรดั้งเดิมอ่าตั้งแต่ที่ว่าประเทศไทยพระราชนี อ่าใส่มาตั้งแต่ไม่รู้กี่ร้อยปีไม่รู้กี่ชั่วคนนะครับเขมรก็พยายามอ้างสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นของตัวเอง เวลาที่ต่างชาติทักอ่าไม่มีทางไปนะครับหน้าจืดก็จะบอกว่าโอ้มันเป็นวัดเป็นวัฒนธรรมร่วมเพราะว่าไทยกับกัมพูชาเนี่ยติดกัน วัฒนธรรมมันก็เลยกลมกลืนกันเห็นไหมครับ เขมรก็เลยพยายามที่จะถือธงชาติไปตลอดเพราะว่ากลัวไง กลัวนักท่องเที่ยวทัก อ่าว่าชุดนี้มันไทยแลนด์เนี่ยมันไม่ใช่แคนโบเดียเนี่ยนะครับ นี่คือสาเหตุนะครับ โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานำด้วยครับพี่น้องครับทักทายยามเช้าครับสบายดีสวัสดีครับ